ผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้ว เป็นโรค Sle มีผื่นคันบ่อยๆ รักษาอย่างไรให้หายนะครับ ผมเองก็อยู่กับคนไข้ที่เป็นโรคพุ่มพวงหรือเป็นโรค Sle อยู่ กลุ่มหนึ่งนะครับ จะบอกว่าคนไข้เยอะไหมในโรค Sle นะเยอะเลยนะครับ ที่เป็น มารักษา ฟื้นฟูร่างกายกับผมนะครับกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ แล้วจากข้อมูลนะครับจากข้อมูลผมพบว่านะครับ หลายท่านเลยนะที่เริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับมารักษาด้วยอาการของโรค Sle โรคพุ่มพวงแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเคยผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วอาจจะผ่าตัดเฉพาะมดลูกหรือผ่าตัดเฉพาะรังไข่หรือทั้งสองอย่างนะครับแล้วพอผ่านไป สองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะครับแล้วก็เกิดเป็นโรคพุ่มพวงหรือโรค Sle นะครับผลการตรวจยืนยันว่าเป็นเป็น positive นะครับ นะฮะแล้วก็ทรมานนะมีผื่นคันขึ้นบ่อยๆนะครับร่างกายก็ทรุดโทรมนะครับทรุดโทรมเลยนะฮะ นะครับแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะคุณหมอนะครับตัว เราก็รู้นะครับว่าเวลาที่เราผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วฮอร์โมนของเราก็ไม่สมบูรณ์ความแข็งแรงก็ไม่สมบูรณ์ พอมาเป็นโรค Sle นะครับบางท่านที่มาเจอเจอผมก็ค่อนข้างจะหมดสภาพเลยนะครับเพราะว่าอะไรมันอักเสบทั่วตัวทั่วร่างกายมีผื่นคันเลยเหนื่อยเพลียนะฮะแล้วก็ปวดหลังปวดเอวทั้งหมดเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทรมานแล้วเราไปหาคุณหมอนะครับคุณหมอก็รักษาเต็มที่แต่มันก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะทำให้ ค้นหาข้อมูลแล้วก็เลยมาเจอคลิปหมอเอนะครับนะฮะท่านที่เป็นอยู่นะครับท่านที่เป็นอยู่ผมเองก็อยากจะบอกให้ท่านทราบนะครับว่าตัวโรคพุ่มพวงหรือโรค Sle นั้นนะครับมันมีทางรักษาให้หายได้มันมีทางที่จะฟื้นฟูร่างกาย ของเราให้กลับมาแข็งแรงได้ขอเพียงแต่เราเองต้องมีวินัยนะครับเรียนรู้นะครับว่าเราป่วยเพราะอะไรเราจะฟื้นฟูร่างกายของเราได้อย่างไรให้กลับมาแข็งแรงนะครับก็อยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังไลฟ์นะฮะไลฟ์หมอเอค่อนข้างจะยาวเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ละเอียดแล้วพาท่านไปสู่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอาการนั่นเองนะครับก็อยากให้ ท่านฟังให้จบนะครับ นะฮะ ตัวโรค ตัวโรค Sle นะครับรวมถึงตัว โรคเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่มดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับก่อนที่มันเกิดขึ้นกับเราเองที่เราต้องไปผ่าตัดแบบนั้นมันก็มีสาเหตุของมันนะครับสาเหตุของมันนะมันเกิดจากอะไรนะครับ อ่า สาเหตุเริ่มแรกที่เกิดนะครับที่ผมดูแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับตัวรวบรวมสถิตินะครับเป็นองค์ความรู้นะฮะที่ได้เจอเจอกับคนไข้มาก็คือว่าคนไข้นั้นมักจะมีภาวะเลือดค่อนข้างจางหรือเลือดจางนะครับเป็นเวลาติดต่อกันแล้วมันก็เลยได้อย่างหนึ่งนะครับมัน ตัวค่าไขมันเลือดของเรานั้นค่อนข้างสูงหรือปริ่มสูงหรือค่อนข้างสูงนะครับเลือดค่อนข้างจางแต่ไขมันนั้นมีลักษณะของปริ่มสูงหรือไขมันเลือดสูงนะครับสองภาวะนี้นะครับเมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นเวลาติดต่อกันมันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับ โดยปกติตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีเลือดค่อนข้างจางเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับไขมันในเลือดค่อนข้างจะสูงหรือปิ่มสูงนะครับภูมิมันจะทำลายตัวเองนะครับภูมิของเราจะทำงานผิดเพี้ยนแล้วภูมิจะกลับมาทำลายตัวเองนะถ้าตัวภูมิมันทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อมันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรามันปวดมันอักเสบขึ้นมานะครับถ้าภูมินะครับของเรามันทำลายผิวหนังนะครับทำลายผิวหนังไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือผิวหนังเราอักเสบแล้วก็มีผื่นคันนะฮะอย่างในเคสเนี้ยใน อี พี นี้เราพูดกันก็คือในเรื่องของผื่นคันเกิดขึ้นผื่นคันบ่อยก็เกิดจากตัว ภูมิในร่างกายของเรานั้นมาทำลายที่ผิวหนังของเรานะครับนอกจากทำลายที่ผิวหนังแล้วเขาก็จะไปทำลายระบบอวัยวะภายในของเรานะครับถ้าตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อผมเองก็จะเรียกว่าร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ถ้าทำลายถ้าภูมิในร่างกายของเราทำลายผิวหนังและระบบอวัยวะภายในผมเองก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลหรือร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงหรือ Sle นั่นเองนะครับใน เริ่มแรกนะครับมันจะมีลักษณะเป็นแนวโน้มก่อนนะครับแนวโน้มก่อนนะเช่นเรามีผื่นคันมีการอักเสบทั่วร่างกายนะครับนะฮะ แต่เป็นลักษณะของมีแนวโน้มก่อนนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆร่างกายเราโทรมมากๆเข้าค่า เอ็น เอ มันขึ้นระดับหนึ่งนะครับก็จะตรวจเป็นค่า เอ็น เอ มีผลเป็น positive หรือผลเป็นบวกนะครับเราเองก็จะได้ชื่อว่าเราเป็นโรค Sle โรคพุ่มพวงนั่นเองนะครับนะฮะ สองภาวะนี้นะครับสองภาวะนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์หรือเป็น Sle ก็ตามนะครับนะฮะ สิ่งที่มันส่งผลกับร่างกายของเรานั้นเขาจะทำให้ร่างกายของเราเกิดการอักเสบนะเกิดการอักเสบพอเกิดการอักเสบก็มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับเกิดการอักเสบมีความร้อนเกิดขึ้นในร่างกายของเราผลตามมาก็คือร่างกายของเรานั้นจะทำให้เรากระหายน้ำบ่อยกระหายน้ำบ่อยต้องดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะเพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกเกิดภาวะฉี่บ่ฉี่บ่อยๆดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยๆนะครับนะเป็นปัญหาที่ตามมาในโรคกลุ่มนี้เลยนะครับกลุ่มนี้เลยแล้วก็เป็นโรคประจำตัวของโรค คนที่เป็นระบบภายในของคุณคุณผู้หญิงนะครับนะฮะร่างกายมันเกิดอาการอักเสบ พริกกิ่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสมุนไพรที่มีฤทธิ์ค่อนข้างร้อนหรือฤทธิ์ร้อนเมื่อก่อนเราทานได้เราทานเผ็ดได้แต่ตอนนี้พอร่างกายเราเสียสมดุลมีการอักเสบในร่างกายของเรา มันจะทำให้ตัว ลิ้นของเรานั้นรับเผ็ดไม่ค่อยได้นะเราจะทานเผ็ดได้น้อยลงน้อยลงก็คือทานจืดมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราทานพริกได้เยอะตอนนี้มันจะไม่เอานะครับมันจะรู้สึกว่าแสบปากร่างกายของเราไม่ต้องการนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอดื่มดื่มน้ำเพียงพอมันก็จะเกิดแผลในปากบ่อยๆนะครับเกิดแผลในปากนะฮะทำให้เกิดร้อนในแผลในปากบ่อยๆนะครับ แล้วก็เกิดอาการท้องผูกด้วยเพราะอะไรน้ำจะดูดซับความร้อนไว้แล้วก็ฉี่ออกน้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วเพียงพอก็เกิดภาวะท้องผูกตามมานะครับท้องผูกตามมา แล้วนะครับ แล้วมันเกิดเป็นระบบภายในโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงได้อย่างไรนะคุณหมอนะครับมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ นะครับ ในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับเราจะได้ยินคำว่าตัวรูมาตอยด์โนดนะครับบริเวณร่างกายของเราตรงไหนที่มีการอักเสบร่างกายของเรานั้นจะฟอร์มตัวจะสะสมไขมันก้อนเล็กฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นลักษณะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนเป็นค่อยๆฟอร์มตัวเป็นก้อนเป็นกระจุกๆขึ้นมานะครับถ้าฟอร์มตัวในลักษณะของพังผืดที่มันไปแทรกอยู่ตามเซลล์อยู่ตามมดลูกของเรามดลูกของเราก็มีหลอดเลือดมีกล้ามเนื้อเข้าไปเลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะครับไขมันที่อยู่ พอเราเริ่มสูงขึ้นมันก็กระจายตัวนะครับไปแทรกอยู่ในผนังของมดลูกของเราที่เรียกว่าลักษณะของพังผืดมากเข้ามากเข้ามากเข้า ตัวมดลูกของเราก็จะค่อยขยายโตขึ้นโตขึ้นก็เรียกว่าเป็นลูกมดลูกโต <coughs> แล้วมีการอักเสบภายในเกิดขึ้นนะครับมันก็ยิ่งโตโตโตพอโตเสร็จปุ๊บนะฮะมันก็ มีน้ำหนักนะครับตามแรงโน้มถ่วงเราก็หย่อนไปที่ลงไปที่ ช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะครับมันก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ามดลูกหย่อนนั่นเองถ้าตัว ในลักษณะของรูมาตอยโนดมันจุดใดจุดหนึ่งนะครับจุดใดจุดหนึ่งนะฮะมันเกิดขึ้น มันฟอร์มตัวไปเรื่อยๆขยายตัวขยายตัวมากเข้ามาเข้านะครับมันก็กลายเป็นเนื้องอกเนื้องอกในตัวกล้ามเนื้อมดลูกในโพรงมดลูกของเราหรือนอกมดลูกหรืออยู่ที่รังไข่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของก้อนเนื้องอกหรือซิสนั่นเองนะครับมันจะค่อยฟอร์มตัวกันนะฮะมันจนไปถึงที่เป็นปัญหาสำหรับคุณผู้หญิงของเราแล้วก็นำไปผ่านำไปซึ่งการผ่าตัดในที่สุดนะครับที่พวกเราผ่านทำกันผ่าน ที่เราผ่านมาแล้วนะครับ สิ่งที่ ผมเจอเจอนะครับสิ่งที่ผมเจอเจอในคลินิกนะครับ นะฮะก็คือว่าปัจจัยเร่งที่ทำให้ร่างกายของเราอักเสบทำให้เราปวดหน่วงทำให้เราต้องเกิดผื่นคันทำให้ต้องต้องเป็นโรค Sle นะครับก็เพราะว่าอะไรนะครับก็เพราะว่าอาหารแสลงนะฮะในทางคลินิกผมพบว่าอาหารแสลงนะครับเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราอักเสบนะครับพอ ร่างกายของเราอักเสบมากเข้ามากเข้ามากเข้านะครับทั้งระบบตัวผิวหนังของเราและระบบอวัยวะภายในนะครับพอนานนานเข้านะครับคุณหมอก็สงสัยคุณหมอก็ไปตรวจเลือดนะครับไปตรวจเลือดก็พบว่าค่า เอ็น เอ เป็นบวกหรือเป็น positive นะครับก็บ่งชี้ว่าเราเป็นโรค Sle นะครับแล้วก็ ภูมิมันจะทำลายทุกส่วนในร่างกายของเรารวมถึงผิวหนังมันก็เกิดการผื่นเป็นผื่นคันเป็นคันบ่อยๆนะครับนะฮะ ตัวอาหารตัวอาหารแสลงเองนะครับนะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นกฎธรรมชาติที่หมอเอแพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับเป็นกฎธรรมชาติที่เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่หน้าที่ของอาหารแสลงก็คืออาหารที่จะไปเร่งให้ร่างกายของเรานั้นอักเสบขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นนะฮะปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่ธัญพืชเป็นต้นนะครับ ปลาร้า ปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่ธัญพืชพวกเนื้อวัวเนื้อควายนะครับกุ้งหอยปูน้ำจืดน้ำเค็มนั้นจัดเป็นอาหารแสลงหมดเลยนะครับ นะฮะอาหารแสลงนะครับพอเราทานเข้าไปโดยส่วนใหญ่คนไข้ก็จะไม่ค่อยรู้นะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นสิ่งที่เราทานประจำทุกมื้อทุกวันอยู่เป็นประจำมานมนานหลายปีอยู่แล้วนะครับเราก็ทานไปจนเกิดจนเมื่อเราเกิดโรคเราถึงจะเริ่มมาใส่ใจกันนะครับ ตัว นอกจากอาหารแสลงนะครับเป็นการเป็นตัวการสำคัญที่เร่งการอักเสบในร่างกายของเราแล้วนะฮะในทางคลินิกนะครับหรือในทางกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองเราจะได้ยินเราจะได้ยิน ตัวนักวิทยาศาสตร์นะครับก็พบว่านะฮะ ตัวเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนะครับแบคทีเรียและไวรัสเป็นที่เป็นเชื้อก่อโรคเวลาที่เข้ามาร่างกายของเรานะครับ เขาก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นก็ไปกระตุ้นภูมิในร่างกายให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะ สี่ห้า ปี หก ปีที่ผ่านมาก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบด้วย แล้วก็ หลายท่านเลยนะครับที่ต้องติดเชื้อไวรัสโดยตรงนะครับหรือบางท่านไม่ติดเชื้อไวรัสแต่ก็ได้รับไวรัสทางการแพทย์สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหรือหลายท่านเลยที่ได้รับไวรัสทางการแพทย์แล้วก็ติดเชื้อไวรัสโดยตรงซ้ำเข้าไปอีกนะครับถามบอกมีไหมมีนะครับนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร่างกายของเรานั้นเริ่มเสียสมดุลมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงรูมาตอยด์พุ่มพวง Sle อยู่แล้วแต่พอเราได้รับเชื้อ พวกแบคทีเรียและไวรัสเข้าไปนะครับมันก็ยิ่งกระตุ้นภูมิของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับมันก็ส่งผลให้ร่างกายของเราเกิดการอักเสบแล้ว ทำให้ตัว โรค Sle นั้นมันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะฮะนะครับ สิ่งที่ ในทางคลินิกนะครับในทางคลินิกเองหมอเอรักษาอย่างไรให้ตัวโรคพุ่มพวงและอาการคันทั้งหลายให้มันหายไปแล้วฟื้นฟูสุขภาพของคุณผู้หญิงที่ ได้รับผลกระทบจากการที่ผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วนะครับในทางคลินิกเองผมเองก็มียาแผนโบราณนะครับชื่อว่า ยาชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเราและก็เริ่มค่อยๆเริ่มเริ่มฟื้นฟูในร่างฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้แข็งแรงนะครับยาชุดนี้ก็จะใช้เวลาในการรักษา สามสิบห้า วันถึง สี่สิบ วันนะครับถามบอกว่าอาการผื่นคันต่างๆรวมถึงการปวดหลังปวดเอวปวดข้อบ่าไหล่นะครับเริ่มดีขึ้นยังคุณหมอก็จะค่อยๆดีขึ้นเห็นผลชัดเจนแล้วนะครับถ้าคนไข้มีวินัยกับข้าวต้องทำเองห้ามซื้อนะครับกับข้าวทำเองห้ามซื้อนะฮะ นะครับแล้วก็ทานเฉพาะที่หมอบอกเท่านั้นนะครับนะฮะ อพอเราจบคอร์สยาชุดปรับสมดุลแล้วนะครับเราก็จะทานยาชุดฟื้นฟูต่อไปนะครับยาชุดฟื้นฟูก็มีหน้าที่ ไปทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับแล้วก็สารสำคัญในตัวยาสมุนไพรหลายตัวเลยนะครับที่จะไปยับยั้งเรื่องของเซลล์เนื้องอกเซลล์เนื้อร้ายต่างๆนะครับยาก็ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่สำคัญนะครับไม่แพ้ยาเลยก็คือในเรื่องของการปรับการอยู่การกินใหม่นะครับนะฮะสิ่งที่ เรา มาฟังไลฟ์หมอเอนะครับ ตรงเนี้ยนะครับอยากให้จดเลยถ้าเรายังจำไม่ได้นะครับว่าทานอะไรบ้างทานอะไรได้บ้างสัดส่วนเท่าไหร่ที่ไม่แสลงนะครับ สิ่งที่ทานได้นะครับในกลุ่มโปรตีนก็คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับ หมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงหมูสับได้บ้าง ไม่เอาหมูสามชั้นคอหมูหางหมูหนังหมูพวกนั้นไม่เอาเพราะว่าไขมันมันเยอะนะครับ ส่วนเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวแบบแผ่นสีแผ่นสีสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวแบบนั้นไม่เอานะครับเขาตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายน้ำส้มสายชูแต่ถ้าเป็นแบบแพ็คที่แช่น้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนั้นก็ไม่เอานะครับไม่เอานะฮะโปรตีนที่เราทานได้นะครับให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะฮะทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน เครื่องปรุงปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับผลไม้ก็ทานแอปเปิลกับฝรั่ง สองถึงสาม ชิ้นพอล้างปากนะครับ สองถึงสาม ชิ้นพอล้างปากหรือไม่ทานก็ได้นะครับเน้นทานกับข้าวเป็นหลัก ส่วนข้าวข้าวนะครับให้ทานข้าวสวยสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวสวยคือข้าวขาวนะครับให้ทานสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องส่วนไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะครับข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องขอให้งดนะครับเพราะว่าจัดเป็นอาหารแสลงนะครับจัดเป็นอาหารแสลงนะฮะนะครับ เหตุผลนะครับที่หมอเอให้ปรับกันอยู่กันกินแบบนี้นะครับมันส่งผล ดีกับร่างกายของเรายังไงมันช่วยให้โรคหายได้อย่างไรนะครับในกระบวนการนี้นะฮะก็คือว่า อาหารต่างๆที่เป็นโปรตีนเวลาที่เข้ามาในร่างกายของเราแล้วนะครับร่างกายของเราก็จะย่อยย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับได้กรดอะมิโนส่วนผักเราทานเข้าไปร่างกายเราย่อยมันก็จะได้ให้ไฟเบอร์และวิตามินนะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่าตัว cofactor ร่างกายของเรานั้นจะกรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นทำงานนะครับร่างกายของเราก็สังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกัน เป็นกล้ามเนื้อนะครับส่วนต่างๆที่โปรตีนทำหน้าที่พอเราทำแบบนี้นะครับความเข้มเลือดของเราก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเลือดมันก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเลือดก็จะเอาอาหารสารอาหารต่างๆไปให้กับเซลล์ของเรานะครับนะฮะ เลือดเราจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเมื่อไหร่ที่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นฮอร์โมนเพศของคุณผู้หญิงจะเริ่มดีตามไปด้วยนะครับจะเริ่มดีตามไปด้วยนะจะสัมพันธ์กันนะครับ นะฮะ แล้วนะครับพวกแป้งน้ำตาลอย่างอื่นนะครับแป้งน้ำตาลอย่างอื่นพวกกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชต่างๆนะครับ นะผมเองผมจะให้คนไข้งดนะครับให้คนไข้งดเลยนะครับเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับสิ่งที่มันจากสิ่งที่เราได้จากการงดแป้งน้ำตาลจริงๆเราทานแป้งน้ำตาลมันแทรกอยู่ในหลายรูปมันมันไม่ขาดสักทีเดียวหรอกครับนะฮะ แต่ส่วนที่เราสัมผัสได้นะครับเราจะให้งดไปก่อนนะครับงดไปก่อน การที่เรางดแป้งน้ำตาลนะครับการที่เราลดแป้งงดแป้งน้ำตาลลงนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะเอา มองไปเอาข้ามมาเอาพลังงานสำรองคือไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดของเราที่ ส่วนที่เป็นรูมาตอยด์โนดที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นมานะครับในลักษณะของเนื้องอกต่างๆหลายท่านเลยนะครับที่ผ่าตัดมดลูกไปแล้วมันก็งอกใหม่งอกตามที่ต่างๆนะบางทีตัดมดลูกรังไข่ไปแล้วงอกที่เต้านมแล้วก็ที่คอหอยนะครับถ้ามันจะมีการเกิดฟอร์มอาจจะมีการฟอร์มตัวของเนื้องอกต่างๆขึ้นมานะครับ ร่างกายของเรานั้นจะดึงเอาพลังงานสำรองคือไขมันที่อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายรวมถึงส่วนที่จะฟอร์มตัวเป็นเนื้องอกนั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับไขมันในตัวของเราจะเริ่มลดลงลดลงไปเรื่อยๆในขณะเดียวกัน เราเองนั้น ก็ต้องหยุดอาหารแสลงนะครับหยุดอาหารแสลงอาหารแสลงคำนึงก็มีผลกับร่างกายของเราส่งผลให้ร่างกายของเราอักเสบแล้วก็เกิดการ บล็อกเลือดเข้าหัวใจนะครับอาหารแสลงเราไม่ทานนะครับเราหยุดไปเลยนะครับอย่าไปลองมันเลยหยุดไปเลยนะครับเน้นทานกับข้าวที่หมอบอกเท่านั้นนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายนะทำให้เลือดลมเรา การเผาผลาญเราดีขึ้นเลือดลมเรา <coughs> ดีขึ้นเลือดเข้าหัวใจดีขึ้นนะครับเลือดก็จะส่งไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายนะครับในขณะเดียวกันนะก็ไปเร่งให้มีการเผาผลาญไขมันที่เป็นส่วนเกินนั้นออกมาออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับไขมันในตัวของเราจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับ อาหารแสลงเราไม่แตะนะครับแม้แต่คำเดียวหยุดไปก่อนเลยนะครับมันก็ทำการที่เราทำแบบนี้ไปนะฮะทั้งยาก็ไปลดการอักเสบนะครับทั้งอาหารแสลงก็ไปเร่งการอักเสบเราก็งดซะนะครับ ผลที่ตามมาก็คือว่าตัวร่างกายของเรานั้นจะเริ่มแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับความเข้มเลือดของเราก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไขมันในตัวลดลงและหยุดอาหารแสลงได้นะครับ การ อาการที่เราเป็นผื่นคันหรือเป็นโรคพุ่มพวงอยู่นะครับ มันจะก็ค่อยดีขึ้นแบบวันต่อวันต่อวันนะครับค่าการอักเสบค่า เอ เอ็น เอ นะครับ เช่นหมอมีคนไข้นะครับ A ค่า เอ็น เอ หนึ่งต่อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รักษาไปเรื่อย สามสี่ เดือนมันลดลงมาเหลือหนึ่งต่อแปดสิบอย่างเงี้ยครับนะ มันทำให้เราแข็งแรงความเข้มเลือดเราเพิ่มขึ้นนะฮะหลายท่านเลยที่นอนไม่หลับนะเพราะว่าเลือดมันจางเมื่อไหร่ที่เลือดเราเข้มข้นมากขึ้นมันจะหลับได้เองอารมณ์ต่างๆทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นหน้าตาผิวพรรณก็จะเริ่มดีขึ้นเรารักษาไปเรื่อยตัวโรค Sle โรคผื่นคันทั้งหลายมันจะค่อยๆหายไปเองนะครับหายไปเองหายในลักษณะที่ เราสามารถไปตรวจในห้องปฏิบัติการได้แต่ขอแต่ว่าตัวคนไข้เองนั้นนะครับต้องมีวินัยนะครับต้องมีวินัยขนาดว่าถ้าเป็นคนไข้หมอแล้วหมอก็จะบังคับให้คนไข้นั้น ถ่ายรูปกับข้าวที่ทานส่งให้หมอดูทุกมื้อทุกวันหมอก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับระยะทางนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคในการรักษาสำคัญที่สุดก็คือตัว mindset หรือวินัยของคนไข้นั่นเองถ้าเราอยากจะหายเราก็ต้องทำนะครับหมอไม่สามารถทำแทนคนไข้ได้หมอมีองค์ความรู้เป็นโคชชิ่งที่เป็นเป็นโค้ชที่นำพาให้ทุกท่านหายได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องได้รับความร่วมมือจากคนไข้เป็นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับท่านใดที่ มีแนวโน้มว่าเป็นโรคพุ่มพวงหรือเป็นโรค Sle หรือเป็น S เป็นโรค Sle อยู่แล้วนะครับ นะฮะผมเองก็อยากจะบอกนะครับว่ามันรักษาให้หายได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำด้วยตัวเองนะครับยาแล้วก็ทานไปปรับการอยู่การกินใหม่งดอาหารแสดงอย่างที่ขั้นออกกำลังกายเป็นหน้าที่ของคนไข้คนไข้ก็ต้องทำนะครับถ้า <coughs> คนไข้ความร่วมมือแบบนี้นะครับการรักษาบอกได้เลยว่าไม่ยากไม่ยากจริงๆนะครับมันเหมือนเป็นโรคเส้นผมบังภูเขานั่นเองนะครับ นะ นะครับ <coughs> ก็หวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับท่านใดที่ รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะฮะผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือท่านใดที่รับชมผ่านช่อง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้กับบุคคลที่เรารักนะครับ นะฮะ ก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ